ไอ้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 โอ้โห
โอ้
มีเสือชีต้าด้วยเหรอ
ควบ ควบเป็นในนี่เลย
นี่ควบอะไรกัน
เสือชีต้า
เนี่ยสมโบ้
<laughs> แล้วรู้จักชื่อมันด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> หมาหนุ่ม หมาหนุ่ม
เริ่มแล้วเริ่มโดด อ๋อมันอยู่ใต้ ชีต้าน้อย
ใช่ไหม ไปเดี๋ยวเราจะเดินไปนู่นปะ
ไม่เราเดินไม่ได้เราห้ามเดิน
อ๋ออันนี้มันคือเส้นทางที่เดินใช่ปะ
ใช่
แต่ตอนนี้ฝนตก
ใช่คนเล่น นี่เขาเรียกว่า
โอ้
ปางอุ๋งน้อยเพราะว่ามันเหมือนปางอุ๋ง
มันเหมือนบางอุ่งใช่
แต่แค่มันน้อยนั่น ลองไปดูฝั่งนู้น
บางอุ่งอุ่งอุ่ง มีฟังเป็นแบบ ลานสวยตื่นเช้ามาเห็นวิว เก็บงาม
ห้ามกางเต็นท์ในศาลานะครับ
ไม่ได้ไงมันจะเป็นแบบที่แบบ วี ไอ พี
วี ไอ พี เกินไปครับ
แต่วิวสวยนะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงแบบ โซนตรงนั้นก็คงเริ่ม เป็นรีสอร์ทไปแล้ว
มีอยู่
แต่ที่นี่ไม่มี
แต่ชอบหญ้ามันแบบเรียบๆด้วยนะ
อืมเขาก็ทำดีอ่ะ
แล้วก็มีหมา
อืม
มีหมามานั่งดูน้ำอยู่ สมโบ้